สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำขนมไข่ วัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆในครัวเรือนเลยนะคะ เนื้อจะนุ่มฟูน่ากินมากๆเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 3 เราจะใช้ 3 ฟอง ไข่ไก่ควรเลือกเป็นไข่ใหม่ไข่สดนะคะ เวลาที่เราตีจะไม่คาวแล้วก็ขึ้นฟูดีค่ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อน เราจะตีด้วยสปีดสูงสุดนะคะ ตีประมาณ 7 นาทีค่ะ ระหว่างรอนี้เรามาชั่งส่วนผสมอื่นๆเตรียมกันเลยนะคะ แป้งเค้ก 50 กรัม แป้งข้าวโพด 5 กรัม แล้วก็เกลือป่นอีกเล็กน้อยค่ะ ร่อนแป้ง 1 ครั้งค่ะ ตีไข่ครบ 7 นาทีแล้วเราจะใส่กลิ่นวานิลาอีกครึ่งฝาค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ ตีสปีดต่ำสุด ให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ ใช้พายช่วยปาดอ่างผสมอีกรอบหนึ่งค่ะ จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะคะ ถ้วยกระดาษใช้เบอร์ 3219 รองด้วยพิมพ์ขันข้าวเบอร์ 8 ค่ะ ตักส่วนผสมใส่ให้เกือบเต็มเลยนะคะ เราจะใช้ลูกเกดแล้วก็มะละกอสามสีนะคะ ในการแต่งหน้า หรือใครจะโรยด้านล่างแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนอบขนมเพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนนะคะ เปิดไฟที่ 170 องศาค่ะ อบขนมแบบรองน้ำนะคะ เราจะใช้น้ำร้อนเทใส่ถ้วยแล้ววางตรงกลางแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำไปอบด้วยไฟ 170 องศานาน 20 นาทีค่ะ เมื่อขนมไข่สุกแล้วให้เรานำออกจากพิมพ์ วางบนตะแกรงได้เลยนะคะ หน้าตาขนมเราน่าทานมากเลยค่ะ การที่เราอบแบบรองน้ำจะทำให้เนื้อเค้กของเรานะคะ ไม่แห้งเวลาที่เราทานจะไม่ฝืดคอค่ะ เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับเครื่องผสมอาหารรุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำขนมเค้ก ขนมปัง แล้วก็ซาลาเปา เป็นเครื่องทุ่นแรงสำหรับเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เราจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปให้ค่ะ กดลิงก์เพื่อดูฟังก์ชันต่างๆของเครื่องได้เลยนะคะ ขนมไข่ของเราเนื้อจะนุ่มฟู น่ากินมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ